อำเภอเมือง สามง่าม วัชระบารมี มาให้กำลังใจ คุณพงศักดิ์เหลืองวิจิตรเบอร์จิต เมื่อวานนี้ แคนดิเดต นายกรัฐมนตรียศชนันวงศ์สวัสดิ์ ได้เดินทางมาในภาคเหนือตอนล่าง เดิมทีเดียวว่าต้องมาที่นี่ด้วย แต่ก็มีภาระสำคัญที่จะต้องไปดีเบต หลายแห่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยขายดีมากเลยในขณะนี้ ไปที่ไหน หรือช่องโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยก็ต้องการอยากให้ท่าน ไป ดีเบต แล้วก็ ท่านยศชนันเนี่ย มีความสามารถมาก อายุ สี่สิบกว่าปีเนี่ยสี่สิบกว่าปีแค่นั้นเองถือว่าน้อยมากที่ ท่านเป็นถึงศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ทางวิศวกรรม เป็นด็อกเตอร์ เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับเรื่องแพทย์แต่ตัวท่านเองเนี่ย เป็นวิศวกร วิศวกรก็ไปทำเรื่องของการสร้างการวิจัยการดำเนินการอะไรต่างๆทำให้วงการแพทย์ มีเครื่องมือนะมี instrument ใหม่ๆที่เกิดประโยชน์กับประเทศนะครับเครื่องวัดความเค็มเครื่องวัดสมองเครื่องวัดหัวใจอะไรต่างๆเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัย แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมอยากจะบอกท่านว่า พวกเราเป็นเกษตรกร เราคงไม่ได้สนใจเรื่องการแพทย์อะไรเท่าไหร่หรอก เพียงแต่ว่า เราก็คงต้องนับขาบกัน เพราะว่า ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มารณรงค์ในจังหวัดพิจิตร ให้ผู้คน ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ที่โรคที่เกิดจากการบริโภคอาหารนะครับจะเป็นเรื่องที่หนึ่งที่ผมอยากจะพูดกับพี่น้อง เพราะมันเป็นมุมมองของ สามสิบบาทรักษาทุกที่ แต่ดรเชนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะทำสามสิบบาท เอ ไอ สามสิบบาท เอ ไอ ก็หมายความว่า เรามีข้อมูลที่สามารถออนไลน์ ส่งถึงกันได้ตลอดทั่วประเทศ ไม่ว่าเราจะไปเจ็บไข้ได้ป่วยที่ไหน เอ ไอ ก็จะบอก และความปลอดภัยก็จะเกิดจากพี่น้องให้เกิดแก่พี่น้องประชาชนอย่างยิ่ง ผมมารณรงค์เรื่องการนับขาบ ร่วมกับอสม ได้ให้รางวัลอสม นะครับได้ให้รางวัลอสมไปแล้ว จากเดิมการตรวจสุขภาพของอสมได้ งบคนละห้าร้อยแปดสิบบาท เพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาท เพราะเรานับขาบได้ถึงสี่สิบสองล้านคน ทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่า ผู้คนที่นั่งอยู่ที่นี่ ล้วนแล้วแต่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคความดัน โรคเบาหวาน นะและโรคไต โรคพวกนี้เนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการกินที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี ท่านสามารถรักษาหายได้ ผมมั่นใจเลยครับคนที่นั่งอยู่นี่ ต้องมีโรคพวกนี้เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสถิติการรักษาของโรงพยาบาลเนี่ย คนเข้าไปโรงพยาบาลหนึ่งร้อยคนจะเป็นโรค เอ็น ซี ดี ที่เกิดจากการกินถึงเจ็ดสิบหกคน เราก็มาดำเนินการโดยใช้ การ วัด ในส่วนต่างๆตรงนี้จากเครื่องมือเครื่องใช้ที่ดอกเตอร์เชนก็ทำมาเนี่ย ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้อย่างมากมายเรามีแอปพลิเคชันของอสมที่เรารู้ว่าเราสามารถบริโภค คาร์โบไฮเดรตได้เท่าไหร่ นะครับและท่านก็จะปลอดภัยจากการต้องใช้ หยูกยากระทรวงสาธารณสุขนะครับสามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยค่ายาเฉพาะโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยใช้หนึ่งแสนล้านบาท เราก็มีพรบอสมนะครับทำพรบเกือบเสร็จ แต่รัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยไปยุบสภาตัดหน้า ถ้าไม่ยุบสภานะครับเขายุบสภาวันที่สิบสองธันวาคมพรบอสมเราเนี่ยจะได้รับการพิจารณาในวาระที่สามในวันที่สิบเจ็ด ธันวาคมเนี่ยเขาตัดหน้าไปแค่สามวันแค่นั้นเองห้าวันแค่นั้นเอง นะครับเขายุบสภาตัดหน้าถ้ามีนั้นแล้วเนี่ยในส่วนต่างๆเหล่านี้เราจะประหยัดเงินได้มากมายและเงินส่วนนี้จะกลับมาเข้า ส่วนหนึ่งจะกลับมาเข้าบัญชี นอกงบประมาณของอสม เพราะอสมจะมาดูแลพี่น้องประชาชนในสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นสามสิบบาทรักษาทุกที่เป็นสามสิบบาท เอ ไอ และอสมและพรบอสมเราต้องทำต่อนะครับทำต่อและทำให้จบ มาถึงแนวทางในเรื่องของการเกษตร ในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร พยายามจะทำอย่างไรให้ พืชผลทางการเกษตรข้าวมันยางพาราหรือข้าวโพดต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้เป็นสูตร ที่ใช้ได้ประจำเหมือนกับ พวก ท่านท่านจำได้ไหมครับจังหวัดพิจิตรนี่มีอ้อยด้วยนะครับเหมือนอ้อยอ่ะอ้อยมีพรบมีกฎหมายคุ้มครองพรบอ้อยและน้ำตาลทรายเนี่ย เขียนขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในสาระสำคัญคือการแบ่งปันผลประโยชน์ เกษตรกรจะได้ส่วนแบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความสุขดีตั้งแต่กฎหมายจบใหม่ๆปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และส่วนของโรงงานได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ต้นทุนการปลูกอ้อย มันเกินไปแล้วครับมันเกินไป อ้อยเนี่ยมีต้นทุนการปลูกอ้อยใหม่ นะครับ ตันละ หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่ราคาเบื้องต้น ที่ประเมินมาแล้วของปีนี้ครับ ได้แค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ถึงเก้าร้อยบาทขาดทุนไปแล้วประมาณตันละสี่ร้อยบาท กฎหมายมันเริ่มล้าสมัย พรรคเพื่อไทย นะครับพรรคเพื่อไทยได้ทำนโยบายแล้วว่าเราจะมาปรับสัดส่วน ของอ้อย จากสามสิบจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้มากขึ้น นะและในส่วนของโรงงานก็ต้องลดลง เพราะกฎหมายมันใช้ต่อเนื่อง และอีกส่วนหนึ่งอ้อยเนี่ย ค่ากากอ้อยนะครับกากอ้อยชานอ้อย กฎหมายให้แบ่งให้พี่น้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โรงงานก็ยังไม่แบ่ง นะครับตัวแทนชาวไร่อ้อยเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าท่านได้ช่วยพวกเราเต็มที่หรือเปล่า ผมบอกว่ามอบอำนาจให้ผมผมจะไปฟ้องให้นะผมจะไปฟ้องโรงงานให้รีบแบ่งให้ เพราะกฎหมายเขาให้แบ่งตั้งสามปีแล้วนะครับปีหกห้าให้แบ่งเจ็ดสิบ สามสิบให้กับพี่น้องประชาชนที่ปลูกอ้อย เขาก็ยังไม่แบ่งมันต้องฟ้อง มอบอำนาจมาให้ผมเถอะผมจะไปฟ้องให้ พวกกฎหมายดังกล่าวนี้เราก็เลยคิดเป็นแนวทางว่า อ้อย เป็นกฎหมายที่อยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรมผมเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมผมเข้าใจเรื่องนี้ดี ผมก็โยงมาถึง ในส่วนของกระทรวงเกษตร และกระทรวงพาณิชย์ พืชผลเกษตรอื่นเช่นข้าว มันยางพาราหรือข้าวโพด พวกนี้ต้องมีกฎหมายรองรับ นะในฐานะที่ เราเป็นนักการเมืองและจะไปเป็นผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ทำกฎหมายเป็นหน้าที่ของเราแล้ว เราจะเอาหลักการของข้าวนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยบอกว่า พืชเกษตรทุกตัวต้องมีกำไรจากการเพาะปลูกนี่ อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าข้าวเนี่ยเรามีต้นทุนในการปลูก ตันหนึ่งเจ็ดพันบาท นะพี่น้องต้องเช่าไร่นามาด้วยเนี่ย ตันหนึ่งเจ็ดพันบาทให้มีกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพัน เจ็ดพัน บาทเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพัน บาทเท่าไหร่รู้ไหมเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สองพันหนึ่งร้อย บาทต้องมีกำไร สองพันหนึ่งร้อย บาทบวกต้นทุน เจ็ดพัน บวก สองพันหนึ่งร้อย บาทก็เป็น เก้าพันหนึ่งร้อย เห็นไหมครับพี่น้อง เราต้องเอาแนวทางอันนี้เป็นเบื้องต้น เราเป็นรัฐบาลเราก็เริ่มดำเนินการทันทีว่าพี่น้องถ้าขายได้ไม่ถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทตามราคาที่เราประเมินนั้นรัฐบาลต้องจ่ายเพิ่มให้แต่เป้าหมายของเราเนี่ยนะครับสูงสุดเนี่ยต้องหมื่นบาทนะครับหนึ่งหมื่นบาท ข้าวเหนียวก็หมื่นห้า ในส่วนของการดำเนินการยางพาราก็ เจ็ดสิบบาทข้าวโพด เจ็ดบาทสลึงนี่คือแนวทางที่เราดำเนินทางเรื่องยางพาราข้าวโพดมันอ้อย ในเรื่องของสแกมเมอร์ยาเสพติด ในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมนะนี่เป็นกระทรวงหนึ่งที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้ทำกฎหมาย ประมวลกฎหมายยาเสพติด ทำกฎหมายแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้กันอย่างชัดเจน ผมเรียกร้อง แนวทางของสิ่งเดิมมีห้ามาตรการหลักการฟื้นฟูการเยียวยาการป้องกันการปราบปรามบูรณาการ ร่วมกระทรวงต่างๆและมาตรการประเทศลุ่มน้ำโขงซึ่งมีจีนมีลาวมีเวียดนามมีพม่าไทย บูรณาการเพื่อป้องกันสารตั้งต้นและยาเข้าประเทศห้ามาตรการหลักมีเรื่องของฟื้นฟูด้วย เราเพิ่มมาตรการการยึดทรัพย์ มาตรการยึดทรัพย์เรายึดทรัพย์แล้วดูอย่างไร เราก็ดูว่า ใครที่มีทรัพย์สิน เกินฐานานุภาพ คือที่ควรจะเป็น บุคคลผู้นั้นจะต้องถูกตรวจสอบ มีคนร้องเรียนมาจะต้องตรวจสอบและต้องพิสูจน์ทรัพย์สิน นะ มีความเชื่อมโยงกับยาเสพติดสแกมเมอร์อย่างไร นะครับในส่วนต่างๆเหล่านี้และมาตรการที่ทำไว้ พี่น้อง คนที่แจ้งเบาะแส นะครับกล้าแจ้งเบาะแสจะได้ส่วนแบ่งของการยึดทรัพย์ของผู้คนนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แนวทางของการยึดทรัพย์ นะครับที่ จะต้องดำเนินการต่อไปในสมัย ของเพื่อไทยที่จะดำเนินการนะครับในเรื่องยาเสพติดเราจะไม่ปล่อยวางและในเรื่องของการฟื้นฟูต้องบอกข่าวดีให้กับพี่น้อง วันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการโดยแพทย์แผนไทยเนี่ย เรามีการผลิตยาเม็ดฟู่ ยาเม็ดฟู่ที่เอาหยอดใส่ในแก้วน้ำมันฟูขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ เป็นยาเบื่อเบื่อยาบ้า กินเม็ดฟู่เข้าไป วันละสองเม็ด นะครับวันละสองเม็ดสิบห้าวัน นะครับอาการจะออกมาแล้ว ไม่ต้องการอยากจะได้ยาบ้าต่อนะครับผมได้รับข้อมูลจากท่านนายอำเภอ ที่ จังหวัดลำปางนะครับที่ขอไปทดลองดูและอีกหลายๆอำเภอไปทดลองดูว่ายาเม็ดฟู่นี้ทำให้ เบื่อเบื่อยาบ้า นะเบื่อยาบ้าได้นะครับก็เป็นแนวทางที่ดีที่เราจะ สกัดกั้นและเราฟื้นฟูผู้คนของเรานะครับให้ให้ เลิกจากยาบ้า โครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่ง ผมพูดว่าเกินครึ่ง รัฐบาลที่ผ่านมาให้คนละครึ่ง แต่ของเราเกินครึ่งหรือยิ่งกว่าพลัดนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบของเขาแต่เราบอกว่าเราจ่ายสามสิบ ให้รัฐจ่ายเจ็ดสิบเป็นโครงการยิ่งกว่าครึ่งนะครับ ยิ่งกว่าพลัด โครงการอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ ถ้า ผู้ใดหรือพี่น้องประชาชนหรือผู้สูงอายุ มีรายได้น้อยไม่ถึง สามพัน รัฐบาลก็จะจัดการเติมเติมให้ท่านได้ครบ สามพัน บาท ตามรายได้ขั้นต่ำของ ความเป็นมนุษย์ที่สามารถอยู่ อยู่ได้นะครับรัฐบาลจะเติมให้ทุกคนนะเป้าหมายเนี่ยประมาณสามล้านสี่แสนคนซึ่งมีโครงการดังกล่าวนั้น พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับก็พูดคุย อะไรแต่ไม่อะไรตอนเช้าฟังข่าวดูเนี่ยในช่วงสามเดือนนี้เนี่ยเรามีรัฐบาลนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นนักการเมืองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นสสนะเราบอกว่าเป็น สิบเอ็ด สมัยห่วงมากเลยครับ ห่วงห่วงพี่น้องประชาชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นเรื่องของดวงนะดวงของคนดวงของรัฐบาลท่านเห็นไหมครับเป็นรัฐบาลเจ็ดวัน ปัญหามันเกิดขึ้นแผ่นดินยุบนะแผ่นดินดินยุบหน้าโรงพยาบาลวชิระ เป็นมาอีกนิดนึงน้ำท่วมหาดใหญ่คนตายเป็นร้อย ต่อมาอีก นะครับ เรื่องแรงๆที่เกิดภาคใต้ไม่ได้เกิดมานานแล้วนะครับ ไฟไหม้ ปั๊มน้ำมันสิบเอ็ดแห่ง แล้วมาอีกเคนถล่มรถไฟ ตายทีเดียวสามสิบสอง แล้วต่อมาอีกไม่กี่วันที่พระรามสองเคนตก ตายอีกสอง เมื่อเช้าเห็นข่าวไฟไหม้เคน นะที่ตกลงมาอีกเห็นไหมครับในช่วงสามเดือนเนี่ยมันเกิดวิกฤตการณ์อะไรมากมาย จะเลือกอะไรก็ดูดูหน่อยนะครับพี่น้องถ้าหากว่าเลือกไปแล้วถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีสี่ปีมันไม่ยุ่งมากกว่านี้มากมายหรือ ก็บอก กับพี่น้องประชาชนนะครับผมจะใช้เวลาเพียงเท่านี้แหละแล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องสุดท้ายบอกว่าวันที่ยี่สิบสาม วันนี้เท่าไหร่อะยี่สิบเอ็ด วันมะรืนเนี่ย พรรคเพื่อไทย จะมีนโยบายใหม่ๆนะที่ผมแอบรู้มานะอย่าไปบอกใครแต่คอยเฝ้าฟังทางวิทยุโทรทัศน์มีการถ่ายทอดว่า เราจะทำอย่างไรนะให้ พี่น้อง ประชาชนผู้คนคอยเงี่ยหัวหูฟังว่า เตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน รายใหม่ นะครับ เขาจะแถลง ในวันที่ยี่สิบสามวันลืนนี้นะครับเตรียมตัวเตรียมใจนะครับมันจะมีอะไรเด็ดๆเป็นนโยบายที่ยิ่งกว่านี้อีกขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือให้กำลังใจดังๆครับพี่น้องครับเสียงมา เสียงมาจากพิจิตรหนึ่งหมื่นคนดังๆ สุดยอดครับพี่น้องครับ ก่อนจะพบกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยผมจะให้ได้โชว์ทีมงานพรรคเพื่อไทย บุคลากรทางการเมืองคุณภาพนะครับนำโดยสุนีเหลืองวิจิตรเสียงปรบมือดังๆ กองเชียร์สุนีเพื่อไทยเสียงมา นี่แหละครับโปรโมเตอร์นะฮะคนหานักมวยนะฮะมาชกรอบนี้มั่นใจว่าพิจิตรทั้งสามเขตเป็นเพื่อไทยทั้งหมดได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ กาไม่กา มั่นใจส่งเสียงเฮดังๆ บุคลากรทางการเมืองครับที่เราอยากแนะนำฮะอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะฮะเป็นขุนพลของเพื่อไทยนะครับคุณนาวินบุญเศรษฐ์ครับนี่ เสียงให้กำลังใจดังๆครับพี่น้องครับ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อเบอร์เก้าเช่นกันนะครับคุณนริยาบุญเศรษฐ์ครับ นี่ทีมงานมาเชียร์นะฮะ ให้กำลังใจสจเอกสจรส และก็อีกหนึ่งนักสู้เพื่อประชาธิปไตยครับ พายัพปั้นเกตครับผมจากสิงห์บุรี เอาละฮะพี่น้องครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้พบกับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ท่านที่เคารพครับ ออกตัวตอนแรกสตาร์ทมาใครก็บอกว่าเพื่อไทยจะมาที่สามแต่วันนี้ กระแสความร้อนแรงของศาสตราจารย์ดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ทำให้เพื่อไทยมาที่หนึ่งแน่นอนเสียงรับรองจากพิจิตรดังๆ ใครว่าเพื่อไทยมาที่หนึ่งเสียงมา เอาละพี่น้อง